สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้าธนบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับ ผมมีรถสุดพิเศษมาโชว์ทุกท่านอีกแล้วครับ นี่ครับ Toyota Fortuner GR Sport ครับ รถเพิ่งมาใหม่สดๆ ซิงๆ ร้อนๆเลยนะครับโอ้โหผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ทาง Toyota เนี่ยเรามีการปรับปรุงให้มันดูดุดันมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านจะสังเกตนะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ บริเวณกันชนหน้าพร้อมกับสเกิร์ตในตัวนะครับ จะมีในส่วนของตัวการออกแบบตกแต่งวัสดุนะครับ ไฟ เบ้าตรงนี้ใหม่นะครับ เบ้าเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวด้านหน้าที่ออกแบบใหม่พร้อมสัญลักษณ์ GR นะครับ บ่งบอกเลยครับ ให้รู้ว่ารถคันนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราเชิญตามมาดูด้านข้างเลยดีกว่าครับ ด้านข้างนะครับ เราจะออกแบบนะครับ ให้สีเนี่ยเป็น monotone นะครับ ให้ดูแบบเป็นโทนเดียวกันนะครับทำให้ดูดุดันนะครับ ตัดกับสี Black Roof ทางด้านบนนะครับ ให้ดูรถคันนี้เนี่ยมีรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านบนออกแนวโทนดำขาวมุก แล้วก็จะมีสีดำตัดด้านล่างนะครับ รถเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือจะมีสีขาวมุกหลังคาดำคันนี้นะครับ มีสีแดง Emotional Red หลังคาดำนะครับ แล้วก็มีสีดำล้วนนะครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของล้ออลลอยครับ 20 นิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นสีใหม่ครับ เป็นสี grey นะครับ คล้ายๆกับสี metal gun นะครับ จะให้ความแบบเงางามสวยเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ สีของตัวล้อเนี่ยมันจะมี2โทนนะครับ อันนี้มันจะออกเป็นสีด้านๆนิดนึงนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเงาๆนะครับทำให้ดูเนี่ยรถมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับสไตล์ GR แน่นอนครับ รถรุ่นใหม่ๆครับคาลิปเปอร์เนี่ยต้องเป็นสีแดงนะครับ เหมือนกับพวกรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ราคาแพงๆนะครับ ที่ทำให้ดูแบบ โหดมากขึ้นนะครับ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับของช่วงล่างรถคันนี้นะครับ ช่วงล่างรถคันนี้เนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นช่วงล่างปรับเปลี่ยนใหม่นะครับโช้คอัพเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น monotube ครับ คือเป็นกระบอกใหญ่ แท่งเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกสูบเดี่ยวนะครับทำให้โช้ค monotube เนี่ยหลายๆท่านรู้กันอยู่ว่าทำให้รถสมรรถนะดีหนึบเกาะถนนทรงตัวดี เพราะด้วยความที่โช้คกระบอกใหญ่ แล้วก็แกนโช้คเป็นแกนเดี่ยวขนาดใหญ่ด้านในนะครับทำให้การระบายถ่ายเทความร้อนรักษาอุณหภูมิในแกนโช้คเนี่ย เวลาวิ่งเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ประกอบกับเราจูนค่าสปริงใหม่นะครับให้มีความหนึบแบบแข็งกว่าเดิมนะครับเพื่อรองรับสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับเพิ่มอีก 17% นะครับอยากรู้ละซิเดี๋ยวพาไปลองขับว่าแต่วันนี้เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนไปถัดมานะครับอย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้นะครับ GR Sport นะครับเป็นรถรุ่นที่เราพัฒนามาจาก Fortuner Legender นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อมาอัปเกรดครับให้ทุกอย่างไม่ธรรมดานะครับแต่ความธรรมดายังคงเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่สุดพิเศษคือจะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศาอันนี้ข้อดีมีเหมือนเดิมนะครับช่วยในเรื่องของระบบ safety เวลาที่รถสูงๆเราขับไปจะได้มองเห็นทัศนวิสัยรอบๆด้านนะครับให้ชัดเจนโดยเฉพาะเวลาที่เราแบบไปออฟโรดนะครับด้านล่างเป็นเหวเป็นภูเขาอะไรพวกนี้เราจะได้มองจากกล้องได้นะครับไม่ต้องชะเง้อมามองกันนะครับบางทีเราขับคนเดียวใช่ไหมถัดมานะครับในส่วนของตัวความปลอดภัยนี่ครับ เรามี Blind Spot Monitor แล้วก็ RCTA ครับช่วยเตือนเวลาที่มีรถมาขนาบด้านข้างนะครับเวลาที่เราขับเดินหน้าแล้วก็ RCTA ช่วยเวลาที่เราถอยรถออกจากซองนะครับไฟดวงนี้จะกระพริบแล้วก็มีเสียงเซ็นเซอร์เตือนด้วยครับ ด้านข้างนะครับ สีตกแต่งเป็น monotone นะครับไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูนะครับ ซุ้มล้อคิ้วล้อนะครับแล้วก็มือจับฝาท้ายนะครับทำให้ดูรถเนี่ยดูดุดันโหดมากขึ้นนะครับเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยจะสังเกตเลยนะครับว่าด้านบนเนี่ยเห็นไหมไล่สีมาเลยนะครับว่าเป็น two-tone นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับแล้วก็มีตัดสีดำเห็นไหมครับดำขาวเน้นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกันชนท้ายพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับฟังก์ชันอื่นๆนะครับยังคงให้ความ full option เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์ถอยพร้อมเซ็นเซอร์แหย่ขาเพื่อเปิดปิดฝาท้ายนะครับเราก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ สัญลักษณ์ GR Sport ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาครับเชิญครับเราตามมาดูทางนี้กันดีกว่าครับ เรามาดูภายในกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างรับประกันชอบแน่นอน ได้ลองนั่งแล้ว โอ้โห กลิ่นอายของความเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับรถสปอร์ตนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหจะเห็นว่าการออกแบบตกแต่งเนี่ยภายในเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นแพ็กเกจหนังนะครับก็คือพวงมาลัยเนี่ยหุ้มนะโอ้โหหนังนุ่มมากเลย นุ่มมากอ่ะนะครับแล้วก็มี stitching สีแดงนะครับพร้อมกับมี strip ตรงนี้สีแดงด้วยนะครับของพวงมาลัยนะครับทำให้ได้อารมณ์สปอร์ตพร้อมกับสัญลักษณ์ GR นะครับที่ใต้พวงมาลัยนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวเกียร์นะครับหุ้มหนังนุ่มพิเศษเหมือนกันโอ้โหคือจับแล้วรู้เลยว่า แพงครับคันนี้แพงของแพงแต่ว่าราคารถไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ถัดมาเขาจะเป็นในส่วนของตัวการตกแต่งแบบใหม่นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวลายคาร์บอนนะครับแต่ว่าจะไม่เงาและจะไม่เงานะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอเป็นสีประเภทนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะฮิตสีประมาณนี้นะฮะสีออกด้านๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวฐานเกียร์ก็จะเป็นสี metal gun นะครับเป็นสีเดียวกับสีล้อนะครับทำให้ดูเข้ากันกับแพ็กเกจตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว parking brake นะครับที่ใช้มือดึงก็จะมีหุ้มหนังพร้อมกับเย็บด้ายแดงเหมือนกันนะครับเบาะนั่งอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเบาะนั่ง suede seat นะครับก็คือเป็นเบาะหนังกลับพร้อมกับเบาะเนี่ยเป็น perforated ด้วยก็คือเป็นหนังแบบเจาะรูระบายอากาศนะครับซึ่งให้อารมณ์สปอร์ต มากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเลอะง่ายนะเพราะว่าดูแล้วก็ทำความสะอาดง่าย ที่เท้าแขนนะครับพร้อมกล่องเก็บของขนาดใหญ่เนี่ยก็หุ้มด้วยหนังแท้แล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นดูโดยองค์รวมแล้วนะครับรถเนี่ยก็จะเป็น เน้นสไตล์สปอร์ตจริงๆนะครับแล้วก็เป็นแพ็กเกจหนังนะครับแล้วก็ตัว trim ด้านข้างแผง panel ด้านข้างวิทยุเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบหนังนุ่มเหมือนกันนะครับพร้อมกับเย็บด้ายสีแดงแล้วก็ตัวฝาปิดกล่องเก็บของด้านบนนะครับก็จะเป็นหนังนุ่มเหมือนกันพวกนี้เป็น soft touch ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเย็บด้ายแดงนะครับคือรู้เลยว่า GR Sport เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเราใส่ใจเน้นรายละเอียดในเรื่องของความหรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับให้มันเหมาะสมกับราคาที่เขาตั้งขายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในอำนวยความสะดวกนี่มีให้ครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแพ็กเกจ Toyota Safety Sense นะครับที่ช่วยในเรื่องของการช่วยเบรกให้นะครับ ช่วยตั้ง ล็อกความเร็วแล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Lane Departure ช่วยเตือนนะครับเวลารถออกนอกเลนแล้วก็รถเนี่ยมันก็จะพาเราค่อยๆพาเรากลับมาในเลนด้วยนะครับเรามาลองติดเครื่องกันนะครับ โอ้โหปุ่มกดก็ยังเป็น GR นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ด้านหน้าตรงเรือนไมล์ก็มีเขียนว่า GR เหมือนกันนะครับนี่ครับมาใหม่เลย Air Auto แยกซ้ายขวาต่อมาเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงรุ่นนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าของเราใช้ JBL นะครับ จำนวนลำโพงนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายถึง11ลำโพงนะครับแล้วก็กล้องมองรอบคัน360องศาให้ความ ชัดเจนทุกมุมมองนะฮะแล้วก็สามารถเลือกมุมมองได้ นะครับว่าจะมองมุมไหนบ้างนะครับ นี่เราเข้าเกียร์ถอย มีในส่วนของตัวเส้นด้วยนะ Light Guiding มองเต็มจอได้มองเต็มจอ นะครับเป็น Light Guiding นะครับ เกียร์เกินนี่ก็เข้านุ่มมือไปหมดนะระบบขับเคลื่อน4ล้อนี่ก็ใช้งานง่ายนะฮะอันนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะขับ4ล้อความเร็วสูงนะฮะไว้ขับในเมืองได้ถนนตกฝนตกถนนเฉอะแฉะถนนลื่นแต่เราอยากขับรถเร็วนะฮะก็ปรับเป็นขับ4ล้อได้แล้วก็นี่ Low 4นะครับไว้ขับแบบออฟโรดนะครับ แล้วก็ Downhill Assist Control นะครับ เอาไว้ช่วยลงทางลาดชันนะครับ เวลาที่เราใช้เกียร์ขับเคลื่อน4ล้อนะ รถมันก็จะช่วย ควบคุมความเร็วให้ แต่เราไม่ต้องเหยียบอะไรเลย เราแค่จับพวงมาลัยเฉยๆรถมันจะค่อยๆลงไปเอง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นลุยออฟโรดนะครับ หรือว่าทางชันมากๆนะครับ แล้วก็ wireless charger ครับสำหรับ ชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือได้ ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ อีกตัวหนึ่งครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะก็คือ ช่องชาร์จไฟด้านหลังนะฮะ ปกติเนี่ยเป็น USB Type A เราเปลี่ยนเป็น Type C แล้วก็มีไฟด้วยนี่จะได้รู้ว่ารูเสียบอยู่ตรงไหนนะฮะ โอ้โห ดูไฮโซกว่าเดิมเลยเนี่ยเป็น Type C นะครับ ทั้ง 2 จุดเลย อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Legender แล้วก็ GR Sport นะครับ นอกนั้นก็ เหมือนกับ Fortuner Legender นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ในส่วนของพวงมาลัยก็มีปุ่ม Multi Function ระบบไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ปัดน้ำฝนก็มีให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสง Auto นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบาะหลังพับได้ แล้วก็สามารถนั่งถึง 7 คนนะครับโหวิ่งในเมืองขับทางใกล้ทางไกลชิลมากๆ สบายๆนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงของรถคันนี้นะครับ ถ้าผมขับคนเดียวนะ วิ่งในเมืองก็จะตกอยู่ประมาณสัก 12 โลลิตรนะครับ แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดผมนั่งคนเดียวก็จะตกประมาณสัก 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือใช้งานจริงคนเดียว คนเดียว 2 คนนั่งพอๆกันนะครับ แต่ถ้านั่งกันเยอะๆ ก็จะกินกว่านั้นนิดหน่อย แต่สบายใจไม่ต้องไป 2 คันไปคันเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปทดลองขับกันนะครับ จะได้รู้ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็ กำลังจะออกถนนใหญ่นะ วันนี้ก็วันศุกร์สบายๆนะ Happy Friday เวลาใกล้ๆเที่ยง วันนี้ฝนไม่อยากกระตกนะ ร้อนเชียว โอเค ตอนนี้ถนนราบเรียบนะ มีความรู้สึกว่ารถมันไม่ วอกแวกอะ่ะ มีความรู้สึกมันไปแบบนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ โอเค ของเดิม Fortuner เนี่ยมันก็นิ่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันมีความรู้สึกว่า มันเหมือนขับอยู่บนพรมอะ่ะ มันไปแบบ นุ่มๆนะ โอเค ตอนนี้ก็กำลังไต่ความเร็วขึ้นไปนะ 40 60 นะครับ มีความรู้สึกกับพวงมาลัย เวลาช่วงล่างดีเนี่ย มันจะทำให้พวงมาลัยเนี่ยคมไปด้วย พวงมาลัยมันก็จะควบคุมง่าย ซึ่งพวงมาลัยของรถFortuner หรือว่า Hilux REvo ที่เป็นรุ่นยกสูงเนี่ย มันจะมีระบบที่เรียกว่า VFC Variable Flow Control ซึ่งตัวนี้เนี่ยของ Toyota เนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงนะในเรื่องของกลไกของปั๊มพวงมาลัย power เนี่ย ให้มันทำงานเนี่ย สอดคล้องกับความเร็ว ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าขับช้าจะเบาขับเร็วก็จะหนักนะครับเพิ่มความมั่นใจ ขับช้าก็จะเบาสบาย เพราะฉะนั้น ผู้หญิงจะขับง่ายนะครับผู้หญิงจะขับง่าย แล้วก็ในลักษณะของรถใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยเราก็จะมีปุ่มให้เลือกปรับโหมดการขับขี่ให้ด้วย ก็จะมี Eco Eco ก็คือจะประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมเนี่ย 10% ความเร็วก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ Normal ก็คือเป็นค่าโรงงาน แล้วก็ Sport เนี่ยก็จะกระฉับกระเฉงกว่าเดิมนะจะแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 15% รถคันนี้เนี่ยกำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 500 นิวตัน โอ้โห ผมว่า วิ่งฉิวอะนะวิ่งฉิว เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าในเรื่องสมรรถนะเนี่ยจะเป็นรองใครนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยูเทิร์นกลับรถไปข้างหน้าเราจะได้รู้แล้ว ครั้งแรกเลยนี่จะได้กลับรถ Fortuner GR Sport นะก็จะมี ในลักษณะของยูเทิร์นกลับรถที่แคบๆครับ ก็สามารถทำได้ดีพวงมาลัยก็กลับมาเบานะ รู้สึกได้เลยว่ากลับมาเบา นะครับ เดี๋ยวลองเร่งสมรรถนะไปดูหน่อย โอ้ สมรรถนะนี่หายห่วงเลย คือแค่เดินคันเร่งเบาๆอะฮะ เราก็จะรู้สึกถึงพลังของรถที่มันมีมาเลย แต่บอกได้เลยว่า feeling ของช่วงล่างเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะ โดยเฉพาะเวลาที่เราขับรถสูงๆ ถ้าใครขับรถสูงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาที่ใช้ความเร็วถนนเรียบๆในเมือง บางทีเวลาวิ่งเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีบ้างอ่ะ มีบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาบ้าง แต่คันนี้มันจะไปแบบ เหมือนรถถังอ่ะ feeling เหมือนรถถังอ่ะ ไปแบบนิ่งๆ ตรงๆ นะครับ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า ขับรถสูงๆนี่มันก็อุ่นใจนะ ถ้าช่วงล่างดีๆนะ อุ่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่า Fortuner GR Sport คันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงใช้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุใช้เนี่ยผมว่าขับสบาย ในส่วนของความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ยูเทิร์นกลับรถมาในที่แคบๆเนี่ยก็ยูเทิร์นแบบใช้ความเร็วพอสมควร นะครับก็มีความรู้สึกว่าปีกเบาะ ทรงสปอร์ตที่มันโอบกระชับเนี่ยนะครับเขา support นะครับในช่วงของช่วงหัวไหล่หรือว่าแผ่นหลังของเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาที่เราเลี้ยวเข้าโค้งแรงๆหรือว่าเปลี่ยนเลน ใช้ความเร็วเนี่ยนะครับตัวก็จะไม่ลื่นไม่หลุดจากเบาะและโดยเฉพาะเป็น suede seat ด้วยเป็นเบาะหนังกลับนะครับรวมถึงเบาะเนี่ยเป็น perforated เนี่ยก็นั่งแล้วมีความรู้สึกว่านั่งสบายไม่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุ้มอ่ะ นะฮะ โอ้ ชอบมากเลยขับสนุกมากขับดีมากเลยนะครับ ก็สำหรับการทดลองขับนะครับ เจ้า Fortuner GR Sport นะครับ อย่างที่ท่านดูไปแล้วในคลิปนะครับ เป็นรถที่แบบขับดีมากนะครับ ขับสบายในเมืองแอร์เย็น เพลงเพราะเกาะถนนขับได้ดีทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูงนะครับสำหรับท่านที่สนใจรถ Fortuner GR Sport หรือว่า Fortuner รุ่นอื่นๆรวมไปถึง Hilux REvo ตอนนี้ทาง Toyota ธนบุรีของเรามีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าท่านจองรถถึงวันที่ 19 กันยานี้ ท่านมีสิทธิ์นำชื่อ เราจะนำชื่อของท่านนะครับ ส่งที่ Toyota Motor เพื่อไปจับฉลากชิงของรางวัลใหญ่นะครับ รถเนี่ยจะต้องออกรถเนี่ยภายในเดือนตุลาคมนะครับ แล้วชื่อน่ะเราจะจับวันที่ 10 พฤศจิกาของ Toyota Motor Thailand นะครับ ชิงรางวัลใหญ่มูลค่า 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อ Toyota ธนบุรีได้ทั้ง 13 สาขาของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน้อย ดอกถูกผ่อนนาน ไม่มีคนค้ำเป็นเจ้าของง่ายนะครับ ก็ลองคุยกับ ที่ปรึกษาด้านการขายของเราดูว่าโปรโมชั่นไหนที่เหมาะสำหรับท่านนะครับ เอาละครับ วันนี้สำหรับผมอาจารย์โต๊ดโตโยต้าธนบุรีต้องขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง Stay safe enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ